สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่องเก๋นี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ราศีกรกฎนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมค่ะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ เป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างนะคะ ภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะจ๊ะ อาจจะไม่เป๊ะปังอลังการชัดแจ๋วตรงเหมือนที่กลับมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอให้เพื่อนๆทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัว สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามาเยี่ยมชมนะจ๊ะ และเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาล่ะ เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ ด้วยการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่าการเรียงตัวของดวงดาวถือว่าสวยทีเดียวนะ ส่งผลต่อภาพรวมที่ดีสำหรับชาวกรกฎทีเดียวนะคะ โดยต้องบอกว่าอารมณ์ส่วนใหญ่เนี่ยคุณเริ่มเบาลงแล้วนะ หลังจากที่ราหูย้ายนะคะ ช่วงวันที่ สามสิบ นะคะ มีนาคมนะ แต่ก็อาจจะยังมีช่วงเมษาที่ผ่านมาอาจจะมีแรงถีบแรงส่งอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดๆอัดๆหรือยังอารมณ์ขมุกขมัวหรือยังดูมีอุปสรรคขัดข้องอะไรบ้างนะคะ แต่พฤษภาต้องบอกว่าถือว่าแรงถีบแรงส่งเนี่ยเบาไปมากแล้วนะแทบจะไม่เหลือหลออะไรแล้วนะคะ ภาพรวมของอารมณ์ความรู้สึกของชาวกรกฎน่าจะกลับมาเสถียรและมีพลังมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญที่สุดนะคะในเดือนนี้พฤษภาคมนี้นะคะ คุณมีดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะคะ คือแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยเนี่ยเข้าสู่ภพสุภะค่ะนะลาภะก็คือลาภผลความสำเร็จต่างๆนะคะ ส่วนแล้วเขายังเป็นตัวแทนเจ้าเรือนพันธุ พันธุก็คือความมั่นคงนะคะต่างๆด้วย เข้าสู่ภพสุภะ สุภะก็คือความสำเร็จนะคะ สิ่งดีงาม บางคนอาจจะเรื่องของการติดต่อนะคะ ต่างประเทศนะคะ แล้วยังได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีก มหาอุดก็หมายถึงความสูงส่ง ความมั่นคง ความยิ่งใหญ่นะคะ ดังนั้นการเดินของดวงดาวแบบนี้ส่งผลต่อภาพรวมของคุณอย่างดีมากๆทีเดียว และที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณยังมีดาวพฤหัสบดี ซึ่งเขาโยกย้ายมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเมษานะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะ แล้วก็เอื้อนะคะ เอื้อส่งผลที่ดีให้กับชาวกรกฎนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับการเขาเรียกว่า แรงสนับสนุนนะคะเนี่ยแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณนะคะถ้าเรายิ่งรู้จักพูดนะคะใช้พลังงานของดาวศุกร์คิดดีทำดีพูดดีอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปเนี่ยจะไปตรงไหนก็มักจะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะผู้ใหญ่เมตตานะคะก่อนหน้าที่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนเราถูกเอาเปรียบถูกหมางเมินทำอะไรไปเหมือนไม่เข้าตาผู้คนเลยพฤษภาคมแล้วนะคะน่าจะเป็นจังหวะเวลาหนึ่งที่ดีสำหรับคุณเป็นอย่างมากทีเดียวนะการติดต่อนะคะการประสานงานกับทางไกลแดนไกลต่างๆนะคะสุภะทางไกลการติดต่อต่างประเทศถือว่าใครที่ทำธุรกิจกิจการการงานตรงนี้ถือว่าจะเป็นสิ่งดีสำหรับคุณหรือหวังว่าเราจะไปติดต่ออะไรแดนไกลหรือบางคนอาจจะมีดวงเดินทางในช่วงนี้นะคะทางไกลได้ด้วยค่ะแต่ส่วนมากไปแล้วก็จะไปสู่ความสำเร็จที่มุ่งหวังไว้ความอึดอัดหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะน่าจะบรรเทาลงหลายคนอาจจะรู้สึกแม้กระทั่งว่าเออรู้สึกเหมือนสุขภาพร่างกายตัวเองดีขึ้นด้วยนะแต่ก่อนเหมือนจะเป็นโรคเครียดออฟฟิศซินโดรมเหมือนจะอารมณ์เหมือนจะเป็นซึมเศร้าแต่พอเข้าตั้งแต่ประมาณพฤษภาคมแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเออมันเบาลงนะอารมณ์ ที่เคยขุ่นๆมัวมัววูบวูบวาบร้อนๆหนาวๆเนี่ยนะอารมณ์ไม่ค่อยดีเริ่มกลับมาเสถียรสู่ตัวตนของคุณด้วยค่ะนะก็แต่ว่าในตัวในในช่วงตำแหน่งของ ชาวกรกฎนะคะต้องบอกว่าคุณยังมีดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเกษตรนะแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าอุ๊ยดาวเสาร์ฉันต้องเหนื่อยตลอดชีวิตหรือเปล่าไม่นะคะที่ตอนที่ผ่านมาที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยเยอะเพราะตอนนั้นดาวเสาร์เข้าไปร่วมกับราหูมันก็มันก็อาจจะเหนื่อยจะเครียดหน่อยตอนนี้ราหูย้ายออกไปแล้วนะคะแต่ดาวถึงดาวเสาร์เขายังอยู่กับคุณเขาได้ตำแหน่งเกษตรมันก็แปลว่าทุกสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันก็จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวตนของคุณค่ะสิ่งที่คุณทำนะคะดำเนินชีวิตต่อไปขยันภาคเพียรนะคะก็ยังสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้และพอตอนนี้ดาวดีๆดาวศุภเคราะห์ดีๆนะคะเดินส่งกำลังก็ยิ่งโอบล้อมทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับไม่ได้โดน ด้อยค่าอีกต่อไปแล้วนะคะสิ่งที่ทำก็จะสร้างเขาเรียกว่าสร้างการยอมรับนะคะให้กับคุณได้ที่สำคัญสร้างเรื่องของเงินทองโชคลาภความสำเร็จให้กับคุณได้ด้วยค่ะเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะที่บอกว่านะคะดาวศุกร์เนี่ยนะเอาล่ะทีแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีนะคะก็อาจจะยังมีทำให้คุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะยากหน่อยเครียดหน่อยภาระเยอะหน่อยให้คุณคิดซะว่ามันคือเรื่องปกติของชีวิตนะคะมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆเนาะถูกไหมเราได้เงินเดือนนะคะเขาก็ต้องใช้เราให้คุ้มละนะแต่ว่าเราก็ได้ผลตอบแทนที่เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะช่วงนี้ต้องบอกเลยนะชาวกรกฎเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้หลายท่านหลายคนเหมือนอยากเปลี่ยนงานอึดอัดออกเลยดีกว่านะไม่ต้องหรอกค่ะถ้าตอนนี้คุณอยู่พฤษภาคมคุณยังทำอะไรมาถึงตอนนี้นะคะแล้วก็คุณยังคิดว่ามันยังเหมาะกับตัวตนของคุณเนี่ยถือว่ามันยังเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณอยู่ดีและยังสร้างเขาเรียกสร้างรายได้นะคะสร้างอินคัมให้กับคุณด้วยค่ะในเดือนนี้กระแสเงินสดถือว่าพัดผ่านดีด้วยนะคะเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าตัวแทนเงินสดนะก็แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีดังนั้นสิ่งที่คุณหวังนะคะโชคลาภเงินทองนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามานะคะแถมผู้ใหญ่ให้การเมตตาอุปถัมภ์มีปัญหาเดือดร้อนไงปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว connection ของคุณก็จะได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็ มีโอกาสได้โชคลาภเขาเรียกจากการเสี่ยงจากการลงทุนต่างๆด้วยนะคะบางทีก็มาแบบไม่คาดฝันบางคนอาจจะได้รับพวกเงินมรดกตกทอดนะคะเงินที่เลทชงที่ช้าไปเงินที่คงค้างก็จะมีสิทธิ์เข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะแม้กระทั่งอาจจะช่วงนี้ชาวกรกฎก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้มันอาจจะมีเซนส์บางคนอาจจะฝันเห็นตัวเลขนะคะหรือว่าไปไหว้พระนะคะหรือว่าไปทำบุญนะคะก็อาจจะได้บทเลขมงคลเลขศักดิ์สิทธิ์มาก็ถือว่ายังมีโชคลาภที่ดียังสามารถเขาเรียกเอาไปต่อยอดได้นะคะบางคนอาจจะเอามีเขาเรียกว่าช่วงนี้มีจังหวะของการเสี่ยงที่ดีด้วยล่ะค่ะนะเพราะดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคกันนะคะคู่เกื้อคู่บุญคู่วาสนาคู่มิตรกันดังนั้นเวลาเขามาอยู่ร่วมกันตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีดาวการเงินก็ยังเป็นมหาอุดสำหรับคุณด้วยค่ะตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะดาวอาทิตย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณเนี่ยจะย้ายเข้ามานะคะแล้วก็ได้เป็นตำแหน่งมหาอุดถือว่าเสริมส่งกับจังหวะการเงินที่ดีนะคะ ภาพรวมชาวกรกฎอาจจะพบเนี่ยใครอยากจะบางคนคิดว่าคิดไว้นานแล้วอยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานขยับขยายเล็งอะไรไว้ก่อนหน้านี้แล้วเก๋ว่าช่วงตั้งแต่กลางพฤษภาเป็นต้นไปถือว่าเป็นจังหวะดีๆของการบางคนอาจจะมีจุดของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ได้งานใหม่นะคะหรือว่าได้อาชีพใหม่ใครคิดเรื่องเกี่ยวกับอาชีพที่สองอาชีพสำรองอาชีพเสริมไว้อาจจะสามารถเจอตรงจุดนั้นที่ได้นะถือว่ามันเป็นช่วงของจังหวะดีๆของเรื่องราวของการเงินเลยค่ะเดือนเดือนพฤษภาคมนะคะถือว่าภาพรวมการเงินยังส่งมาจากเรื่องราวของการงานได้ทั้งจากทางตรงแล้วก็บางคนมีหลายอาชีพช่วงนี้ก็เงินก็จะส่งกลับเข้ามาด้วยละนะเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้แต่ด้วยพลังงานของดาวพฤหัสที่เดินดีแบบนี้นะคะก็หมั่นสร้างบุญทำบุญทำกุศลนะคะกตัญญูกับผู้มีพระคุณดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าอาจจะไปขอพรจากท่านก็ได้นะคะหรือว่าพาคือเหมือนกับดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ของเราให้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวพลังงานหนึ่งที่จะเสริมส่งมาให้กับตัวเราด้วยมันนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำบุญเจริญสติแผ่เมตตาเยอะๆนะคะจะดีมากสำหรับชาวกรกฎด้วยค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะทีนี้อ๋อ บอกก่อนนะคะว่าในช่วงเดือนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาชีพที่เกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์การติดต่อทางไกลต่างประเทศต่างชาติดีมากๆทีเดียวนะคะรวมทั้งเกี่ยวกับพลังงานดาวศุกร์ค่ะของสวยของงามนะคะของกินของผู้หญิงงานในแวดวง บันเทิงนะคะแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับ แม่และเด็กอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่า ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยจะก็จะเริ่มกลับมานะคะใครทำอาชีพเหล่านี้อยู่ถือว่าจะดีขึ้นมากๆทีเดียวนะคะงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานนะคะตัวแทนนายหน้าการที่ทบปะผู้คนนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะจะสร้างผลสำเร็จผลกำไรให้กับตัวตนของคุณได้นะคะพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆด้วยนะที่ดินที่อยู่อาศัยรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะนะ หรือว่าในเดือนนี้เองนะคะอาจจะเป็นเดือนนึงที่ชาวกรกฎใครกำลังคิดเออจะกู้บ้านกู้รถขยับขยายนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆที่จะสำเร็จตรงจุดนี้ได้นะคะใครจะติดต่อธุรกิจธุรกรรมกับสถาบันการเงินอะไรก็ได้รับการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ที่ดีนะคะเพราะจังหวะการเงินดาวเดินดีโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเนี่ยถือเป็นจังหวะดีๆของชาวกรกฎทีเดียวค่ะแต่เดือนนี้มันอาจจะมีรายจ่ายหน่อยนะคะอาจจะหมดไปเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะบางทีช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากได้นู่นได้นี่เป็นพิเศษนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการให้รางวัลตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะบางคนอาจจะเอาไป ลงทุนซื้ออะไรใหม่ๆบางคนอาจจะซื้อของใหญ่ๆอะไรให้ตัวเองนะอาจจะเป็นรถเป็นบ้านนะคะเครื่องประดับมีมูลค่าเพื่อไว้เก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนแบบหนึ่งด้วยได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนคุณก็อยากจะต่อยอดเงินที่คุณมีอยู่นะคะให้มันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนช่วงนี้คุณก็เองจะอาจจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันมีความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองมากขึ้นต้องบอกว่าช้าหน่อยนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนได้รวยแน่นะคะค่อยเป็นค่อยไปค่ะคุณจะสามารถสำเร็จได้ตรงจุดนั้นทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะในช่องเกนี้นะคะมีคลิปความรักเจาะลึกแยกไปเป็นทุกๆราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นภาพรวมในเรื่องราวของความรักนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ภาพรวมความรักของชาวกรกฎนะคะค่อนข้างดีทีเดียวเพราะด้วยพลังงานของดาวศุกร์ที่เดินดีแบบนี้นะคะและดาวศุกร์เนี่ยยังเป็นดาวดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะเดือนนี้คนโสดนะคะมีโอกาสนะคะที่อาจจะแบบว่า มีคนเข้ามาแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาผ่านจากการแนะนำนะคะผู้คนนะคะวงสังคมนะคะแม้กระทั่งพวกโซเชียลนำพามาด้วยนะมีพลังงานดึงดูดคนไกลด้วยนะคะคนไกลต่างชาติต่างประเทศหรือบางทีคนไกลอาจจะอยู่คนละจังหวัดกันอย่างเงี้ยได้เข้ามาในช่วงเวลานี้นะแต่ช่วงนี้เกี่ยวว่าชาวกรกฎเองไม่ค่อยแบบว่าค่อนข้างชิลกับเรื่องราวของความรักอะค่ะถ้าตอนนี้คุณไม่มีใครคุณก็จะรู้สึกว่าอยากจะเปิดรับนะคะผู้คนศึกษาดูกันก่อนดีก็คุยถ้าไม่ดีก็อาจจะไม่ได้เอามาเป็นอารมณ์ไม่ไม่ได้เอามาเป็นประเด็นนะเพราะตอนนี้คุณอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเหมือนกับมารักตัวเองอะให้คุณค่าให้ความมั่นใจในตัวเองนะคะเมื่อทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายลงคุณบางคนเนี่ยช่วงนี้ดูแลตัวเองมากเลยแล้วก็ขอแบบจะเลือกในเรื่องราวของความรักแต่ถ้าเดือนนี้นะการออกสังคมการเข้าสังคมการเดินทางการท่องเที่ยวอาจจะนำพาให้คุณได้สะดุดรักอะไรแบบที่ไม่ได้ตั้งใจเข้ามาในช่วงเวลานี้ได้หรือมีคนอยากจะมารู้จักอยากมาขอแบบมี relationship กับคุณมาทำความรู้จักคุณช่วงนี้มีโอกาสได้แน่นอนค่ะรวมกระทั่งคนเก่าๆนะคะอาจจะย้อนกลับคืนมาด้วยนะคะเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะคู่กรณีเก่าช่วงนี้นะคะอาจจะพยายามเข้ามาสอดส่องมามองมาส่องคุณด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะแต่สำหรับคนมีคู่นะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาการทำมาหากินนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวหลายท่านหลายคนอาจจะร่วมทำอะไรกับคู่นะคะหรือว่าได้วางแผนอนาคตระยะไกลร่วมกันขยับขยายความสัมพันธ์คุยเรื่องการมั่นหมายแต่งงานวางแผนการมีลูกวางแผนการออมเงินเก็บเงินอย่างเงี้ยค่ะแต่ถือว่าภาพรวมของความรักถือว่ามีความสุขช่วงนี้มีมันมีไพ่การเดินทางเยอะนะอาจจะมีการเดือนพฤษภาคมอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวทำบุญทำกุศลสร้างบุญร่วมกันนะคะสร้างความสุขร่วมกันทำอะไรดีๆร่วมกันสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ เนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าบางครั้งนะช่วงนี้บางทีคุณก็อาจจะบางแต่ถ้าคนไหนที่มีคู่ที่อยู่ไกลกันด้วยระยะทางหรือว่าเรื่องของการงาน ช่วงนี้ก็บางทีก็แอบเครียดนะคะ แอบน้อยใจได้ด้วยนะคะ บางทีช่วงนี้มันก็มีแบบว่า เอ๊ะทำไมเขาทำแต่งานไม่สนใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่ก็บอกว่ายังไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะต้องมองภาพรวมของความสุขที่เป็นแบบเป็นเหตุและผลและเป็นความจริงค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ